หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ได้เรื่องราวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแนวรุกกันก่อนเลย หลังจากเราต้องเสียทางเดียโก้โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่จากเราไปแบบไม่มีวันหวนกลับประกอบกับการที่ตัวของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั้นก็ได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายสโมสรออกไปในช่วงเปิดตลาดรอบนี้ทำให้ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นสิ่งที่ทีมของเราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก นั่นจึงทำให้หนึ่งในคนที่มีการเสนอตัวอยากจะย้ายมาลงเล่นให้กับทีมของเราก็คือทางดูซานวาราโฮวิชศูนย์หน้าของทางม้าลายยูเวนตุสหลังจากในตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนของการเจรจายกเลิกสัญญากับทางเบียงโคเนลี่ด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายหลังจากเจ้าตัวแบกค่าเหนื่อยในระดับ สิบสอง ล้านยูโรต่อปีซึ่งสูงเกินไปในมุมมองของยูเวนตุสเมื่อไปเปรียบเทียบกับผลงานของเขาที่นับวันก็เรียกได้ว่าสารวันเตี้ยลงมาโดยลำดับ นั่นจึงทำให้ตัวของวาราโฮวิชมีการสั่งการให้เอเย่นส่วนตัวของเขาติดต่อไปยังบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปเพื่อเสนอขายตัวของเขาเองมาซึ่งหนึ่งในทีมที่ได้รับข้อเสนอนั้นเข้ามาด้วยก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา แต่ว่าล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวยืนยันออกมาจากทาง Empire of the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะที่ชี้ชัดลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลไม่คิดจะรื้อฟื้นดีลนี้ขึ้นมาอีกครั้งแม้ว่าเราเคยให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้มาแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่ตอนที่เขายังค้าแข้งอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าแต่ณเวลาดังกล่าวนั้นมันคือตัวของทางนักเตะเองที่ตอบปฏิเสธโอกาสในการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราและย้ายไปลงเอยกับทางยูเวนตุสดังกล่าวข้างต้น โดยผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถูกนักข่าวจากประเทศอิตาลีมีการสับยับนำโดยทางเจอรี่มันชีนี่ที่มีการชี้เป้าลงมาเลยว่าวาราโฮวิชไม่ใช่นักเตะคนเดิมแบบที่เขาเคยเป็นในอดีตที่ผ่านมาอีกแล้ว ดูซานวาราโฮวิชเล่นได้แย่มากๆเลยนะมันชีนี่กล่าว เขาคุมบอลไม่ได้เลยคอยแต่จะหาโอกาสเรียกฟาวล์แทบจะทุกครั้งที่ได้บอลการจับบอลของเขาก็แย่มากเลี้ยงผ่านคู่แข่งในจังหวะดวลกันแบบตัวต่อตัวไม่ได้ยิงก็ไม่ดีซึ่งก่อนหน้านี้มันมีคนที่บอกว่าเขาเก่งกว่าทางวิกเตอร์โอซิมเฮนด้วยซ้ำไปแต่ในตอนนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นเทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งนี้นอกจากฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำของนักเตะซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมลิเวอร์พูลของเราถึงไม่คิดจะเซ็นสัญญากับเขาอีกหนึ่งเหตุผลหลักๆที่เขาชี้เป้าลงมาเลยก็คือการที่สโมสรของเรามีมาตรฐานที่โดยปกติแล้วใครก็ตามที่เคยตอบปฏิเสธทีมของเราไปแล้วแทบจะไม่มีใครเลยที่ได้รับโอกาสเป็นครั้งที่สองในการย้ายมาสู่สโมสรของเราดังนั้นเคสของทางวาราโฮวิชนั้นจึงไม่น่าจะเกิดขึ้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราแต่เป็นในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง ย้อนกลับไปในช่วงสัปดาห์ที่แล้วหนึ่งในคนที่กลับมามีข่าวพัวพันกับทีมของเราอีกครั้งก็คือในรายของทางออกกุนคอกชูมิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางสโมสรเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าซึ่งเจ้าตัวเองก็เป็นอดีตศิษย์เก่าของทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ดัชแมนคนปัจจุบันของเราสมัยที่พวกเขาทั้งคู่ยังลงเล่นอยู่กับทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมในเอเรดิวิชีลีกของประเทศฮอลแลนด์ที่ซึ่งพวกเขาก็ผ่านการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของแดนกังหันลมมาร่วมกันแล้วในอดีตที่ผ่านมาอีกด้วย นั่นจึงทำให้ตัวของทางคอกชูมีการออกมาออกตัวไปแบบแรงๆเลยว่าเขาอยากจะย้ายกลับมาเป็นลูกทีมของทางสล็อตเป็นครั้งที่สองแต่ดูเหมือนว่าคนที่ไม่เล่นด้วยในดีลนี้ก็คือนายใหญ่หัวใสของเรานั่นเองหลังจากมองว่าแม้ตัวของทางคอกชูนั้นจะเป็นศิษย์เก่าที่รู้ไม้รู้มือกันเป็นอย่างดีแต่ระดับการเล่นของเขาอาจจะยังไม่ถึงสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราที่มีขนาดของสโมสรแตกต่างกันกับทางเฟเยนูร์ดและทางเบนฟิก้าเป็นอย่างมาก ล่าสุดจึงทำให้ตัวของทางนักเตะไม่มีทางเลือกและตัดสินใจที่จะย้ายไปลงเอยกับทางเบซิกตัสในตุรกีซุปเปอร์ลีกแทนซึ่งถ้าผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะ เบซิกตัสและเบนฟิก้ากำลังใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมของทางออกกุนคอกชูได้แล้วนะโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง การพูดคุยยังคงดำเนินไปในเชิงรายละเอียดของดีลแต่ทุกฝ่ายนั้นต่างก็คาดว่าจะสามารถตกลงกันได้ให้ดีลนี้เกิดขึ้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเองหลังจากเขาเพิ่งย้ายมาจากทางม้าลายยูเวนตุสย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันเพียงแค่ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ว่าตลอดรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาตัวของทางเคียซ่าก็ไม่สามารถที่จะสร้างตัวตนภายในทีมของเราได้และได้รับโอกาสลงสนามภายใต้การทำทีมของทางสล็อตรวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการ นั่นจึงทำให้เจ้าตัวตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดาสโมสรในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเขาเอง หนึ่งในทีมที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับตัวของเขาก็คือในรายของทางอัสซูล่านาโปลีหลังจากทางอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์จอมแท็กติกของพวกเขาให้ความชื่นชมในฝีเท้าของทางเคียซ่าเป็นการพิเศษหลังจากตัวของเขาเองนั้นเคยเป็นนักเตะที่มีระดับค่าตัวสูงเลี้ยวถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาสมัยที่เขายังโชว์ฟอร์มได้ในระดับสูงสุด ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้แม้กระทั่งทางนาโปลีเองก็ดูเหมือนว่าจะถอนสมอจากดีลดังกล่าวข้างต้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาเหตุหลักๆก็คือการที่พวกเขาไม่สามารถที่จะสู้ค่าเหนื่อยของนางนักเตะได้ไหวแม้ว่าในส่วนของค่าตัวนั้นมันจะไม่ได้เป็นปัญหาใดๆแต่จากการที่ตัวของทางเคียซ่ารับค่าแรงกับทางลิเวอร์พูลสูงลิ่วถึงระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งนั่นถือว่าสูงมากสำหรับสโมสรในประเทศอิตาลีจึงทำให้ทางพวกเขาตัดสินใจล่าถอยจากดีลนี้ออกไป ในตอนนี้ทางนาโปลีเองก็ยังมีอีกหลายทางเลือกสำหรับการเสริมทัพในแนวรุกของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นทางโนอาแรงจากทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนและรวมไปถึงทางแดนเอนโดเย่ของทางโบรัญญาตามลำดับ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นต่างก็มีข้อเรียกร้องค่าเหนื่อยที่เป็นไปตามโครงสร้างของทางนาโปลีที่พวกเขาวางเอาไว้และนี่ก็คือข้อแตกต่างกับดีลของทางเคียซ่านั่นเอง ในๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเฟเดริโกเคียซ่ากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยว่าในเมื่อทางนาโปลีถอนความสนใจในตัวของเขาไปแล้วสุดท้ายแล้วอนาคตของทางเคียซ่าจะไปลงเอยที่ใดและอย่างไรกัน เมื่อทาง Anfield Watch อีกเช่นเดียวกันก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่ามันมีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นเขาลงเอยด้วยการอยู่ค้าแข่งกับทางลิเวอร์พูลต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลด้วยกัน สาเหตุหลักก็คือจุดยืนณสโมสรของเราในเวลานี้ที่พวกเขาไม่มีความต้องการที่จะปล่อยยืมตัวนักเตะออกไปเพราะแม้ตัวของทางเคียซ่าจะได้รับความสนใจเข้ามาแบบล้นหลามกันเลยทีเดียวแต่บรรดาสโมสรเหล่านั้นต่างก็ต้องการที่จะขอยืมตัวเขาไปใช้งานเป็นการชั่วคราวก่อนที่จะมีการใส่ออปชั่นที่สามารถจะซื้อขาดนักเตะได้แบบถาวรแถมข้อเสนอส่วนใหญ่นั้นก็เป็นการที่เราจำเป็นจะต้องไปแบกค่าเหนื่อยบางส่วนเพื่อให้การย้ายทีมครั้งนี้ของนักเตะสามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลมองว่าเราถูกเอาเปรียบมากจนเกินไปแล้วการขายขาดนักเตะออกไปเลยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายมากกว่า ดังนั้นหากท้ายที่สุดแล้วมันไม่มีสโมสรใดเลยที่ยอมทำตามเงื่อนไขที่ทีมของเรามีการกำหนดเอาไว้มันก็มีโอกาสที่ตัวของทางเคียซ่าจะได้อยู่เป็นตัวสำรองคอย backup ให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง ปัจจุบันตัวของทางนักเตะเองยังคงมีสัญญาผูกมัดกับทีมของเรายาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบแปด เพราะตอนที่เราดึงตัวเข้ามาจากทางยูเวนตุสนั้นทางนักเตะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวเอาไว้ถึง สี่ ปีด้วยกัน ซึ่งก็หมายความว่าทีมของเราไม่ได้ถูกบีบอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องเร่งรีบในการปล่อยตัวเขาออกไป ทั้งนี้มันก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เห็นตัวของทางนักเตะแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดของเขากลับคืนมาได้อีกครั้ง หากเจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะกลับมาเปิดฉากขึ้นอีกครั้งในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ แต่ขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการปิดโอกาสการย้ายทีมของเขาแบบสิ้นเชิง แต่ก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วว่ามันจะต้องมีข้อเสนอใหม่จากสโมสรอื่นที่เป็นการขอซื้อตัวนักเตะแบบถาวรเท่านั้น ทีมของเราถึงจะรับเอาไว้พิจารณาต่อไปตามลำดับ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องการปรับเปลี่ยนทีมงานหลังบ้านภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรากันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลทีมหญิงของเรากำลังมองหาหัวหน้าโค้ชคนใหม่ เมื่อพวกเขามีการแยกทางกับทางแมตต์เบิร์ดซึ่งทำงานกับสโมสรของเรามายาวนานเกือบจะสิบปีกันเลยทีเดียว ตามการรายงานข่าวจากทางเดอะการ์เดียนสื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังเปิดการเจรจากับทางแกเรตเทเลอร์อดีตหัวหน้าโค้ชทีมหญิงของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้เข้ามาทำงานในหน้าที่ดังกล่าวข้างต้นแทน ตัวของทางเทเลอร์นั้นก็มีประสบการณ์หลากหลายกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่แค่กับระดับทีมชุดใหญ่ของทางฝ่ายหญิงเท่านั้น แต่เขายังเคยทำงานในอะคาเดมี่ของสโมสรมาก่อนด้วย ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองที่ตัวของเขาก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาความเร็วสูงที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยสนราคาตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ ทั้งนี้ในสมัยที่ทางฟริมปงลงเล่นให้กับทีมเยาวชนชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มันก็คือเทเลอร์นี่แหละที่เป็นคนสั่งสมประสบการณ์และฝึกสอนเข้ามาด้วยตัวเอง ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นั้น ฟริมปงถือได้ว่าเป็นแบ็คขวาตัวหลักในทีมที่ทางเทเลอร์อย่างกุมปังเหียนอยู่ โดยตลอด สอง ฤดูกาลที่ได้ร่วมงานกันนั้น ฟริมปงฝากผลงานการลงเล่น ยี่สิบห้า นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์นี่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ได้ดีที่สุด นอกจากนี้ก็ยังเคยผ่านการเข้ารอบชิงชนะเลิศในศึก เอฟ เอ Youth ครับแม้ว่าจะไปพ่ายให้กับทางลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศด้วยการดวลลูกจุดโทษก็ตามที แต่ในวันนี้ทั้งตัวของทางเทเลอร์และฟริมปงอาจจะได้มาอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะอยู่กันคนละทีมโดยฟริมปงอยู่กับทีมชายและตัวของทางเทเลอร์จะไปอยู่กับทีมหญิง รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นยังได้รับการยืนยันจากทาง The Athletic อีกหนึ่งสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษได้ก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลทีมหญิงนั้นเชื่อมั่นว่าการย้ายเข้ามาของทางเทเลอร์จะนำพวกเขากลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้อีกครั้งหลังจากในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมานั้นพวกเขาต้องดิ้นรนอย่างหนักกับการตกชั้นซึ่งการดึงตัวเทเลอร์เข้ามาก็เพื่อที่จะหวังกอบกู้สถานการณ์ของสโมสรให้กลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ให้กับทีมชุดใหญ่ของทางฝ่ายชายของเรากันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักกับทีมของเราในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือในรายของทางโรดริโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองและมันถึงขั้นที่แม้แต่ตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันด้วยตัวของเขาเองไปแล้วอีกด้วยว่าตัวของทางโรดริโก้กำลังจะพูดคุยกับทางเรอัลมาดริดเพื่อที่จะเปิดทางสำหรับการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้แล้วด้วย ล่าสุดแม้กระทั่งทางแอนฟิลด์วอชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุถึงดีลดังกล่าวข้างต้นไปในทิศทางเดียวกันและมีการชี้เป้าไปถึงขั้นที่ว่าตัวของทางโรดริโก้นั้นต้องการที่จะส่งสัญญาณให้กับต้นสังกัดของเขารับทราบไปเลยว่าเขาอยากที่จะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลหลังจากทางชาบี้อลองโซกุนซือหนุ่มไฟแรงของทางเรอัลมาดริดก็มีการแจ้งให้กับตัวของทางนักเตะรับทราบไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่แล้วก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกไปสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย นั่นจะประจวบเหมาะกับการที่อนาคตของทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเรากำลังเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักเมื่อเขาได้รับความสนใจอย่างจริงจังทั้งจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาด้วยเหตุนี้ทำให้หากเรามีการปล่อยตัวทางดิอาซออกไปโรดริโก้ก็จะถือได้ว่าเป็นตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมที่จะย้ายเข้ามาทดแทนช่องว่างสำหรับการจากไปของทางดิอาซนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่แต่เป็นในส่วนของแนวรับของเรากันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่ก็มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในรายของทางจิโอวานนี่เลโอนี่ปากหลังตัวเก่งจากทางสโมสรปาม่าในเวทีเกาโชเซอาของประเทศอิตาลี ในตอนนี้เขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น แต่ผ่านประสบการณ์การลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของปาม่าในการแข่งขันเซเรียอาไปแล้วถึง สิบเจ็ด นัด และเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าสร้างตัวขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับสโมสรมาจากทางราซามซามโดเรียด้วยค่าตัว สี่จุดหนึ่ง ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ก่อน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางปามาทูเดย์สื่อท้องถิ่นจากประเทศอิตาลีก็มีการชี้เป้าลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างจะประทับใจกับผลงานของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก ทีมแมวมองของแชมป์จากประเทศอังกฤษอย่างทางลิเวอร์พูลนั้นชื่นชมเป็นการพิเศษกับความสามารถทั้งในเชิงของทางแท็กติกและในด้านเทคนิคสำหรับตัวของทางจิโอวานี่เลโอนี่นะปามาทูเดย์ระบุ ทั้งนี้นอกจากรายงานข่าวจากประเทศอิตาลีแล้วแม้แต่สื่อของฝั่งประเทศอังกฤษอย่างทางเดลี่มิลเลอร์แท็บลอยด์ชื่อดังก็มีการชี้เป้าไปในทิศทางเดียวกันและพวกเขาก็ระบุไปถึงขั้นที่ว่าจากเดิมที่ทางปาม่ามีการตั้งค่าตัวของทางนักเตะเอาไว้ที่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์แต่หลังจากผ่านการเจรจาในเบื้องต้นกับทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเราและตัวของทางริชาร์ดฮิลส์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันนั้นอาจจะสามารถกดค่าตัวของเขาลงมาได้เหลือแค่เพียงครึ่งเดียวที่ตัวเลข สิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้นแต่เราจะมีการไปเพิ่มเติมในส่วนของเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากแม้ว่าทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์อีกหนึ่งสโมสรคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราก็จะแสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยก็ตามที เมื่อพูดถึงประเด็นความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งแนวรับของเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่ก็เรียกได้ว่ามีกระแสข่าวลือหนาหูกับทีมของเรามาโดยตลอดก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซ็นเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษจากทางสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ เมื่อสถานการณ์เกี่ยวกับสัญญาของเขาจึงทำให้ดีลนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราต้องจับตามองอย่างยิ่งยวดหลังจากตัวของทางนักเตะเองนั้นเหลือสัญญาผูกมัดกับทางคริสตัลพาเลซอีกแค่เพียง สิบสอง เดือนเท่านั้นซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก แล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวของทางเกฮีเองก็ยังคงตอบปฏิเสธโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเมื่อทาง Chronicle Live ก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางเกฮีนั้นอาจจะได้อยู่ค้าแข่งกับทางพาเลซต่อไปจากการที่พวกเขามีการตั้งค่าตัวโอเวอร์เกินความเป็นจริงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ทั้งๆที่นักเตะกำลังจะใกล้หมดสัญญาในช่วงหนึ่งปีข้างหน้า นั่นจึงทำให้ตัวของทางเกฮีเองก็ทำใจยอมรับได้ว่าเขาอาจจะต้องลงเล่นที่นั่นต่อไปจนกระทั่งครบสัญญาแล้วก็ย้ายออกจากทีมไปในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัว นี่จึงน่าจะเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมลิเวอร์พูลของเราถึงเบนเป้าไปหานักเตะอย่างทางจิโอวานนี่เลโอนี่และรวมไปถึงในรายของทางคาสเตโยรูเคบาเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งจากทางสโมสรอาร์เบ ไลป์ซิกเพราะในเคสของทางเกฮีนั้นมันอาจจะเป็นการที่ทีมของเราสามารถที่จะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้แบบไม่จำเป็นจะต้องควักเงินเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวแทนที่เราจะต้องมาจ่ายเงินถึงระดับห้าสิบล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้าน Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าแม้ตัวของทางเกฮีนั้นจะได้รับความสนใจจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ด้วยแต่ลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าจะเป็นจุดหมายปลายทางในดวงใจของเจ้าตัวมากกว่า แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ